สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆเอาดอกชวนชมมาให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าส้มจะพาเข้าสวนมาเก็บ อะไรนะไปทำกับข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สวยไหมดอกชวนชม ช่วงนี้ดอกเขาจะสวยนะคะ เป็นอีกดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ป้าส้มชอบมาก เลี้ยงดูง่ายด้วยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย นี่ ป้าส้มพาเข้ามาดูตะลิงปิงนะคะ ที่ต้นของป้าส้ม ดกมาก ดูดิ ทำอะไรกินดีนะ พอเรามีก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนู่น ขึ้นไปถึงหลังคาบ้าน ป้าส้มจะเอาไปทำกับข้าวนะคะ มีเมนูอะไรนะวันนี้ หนึ่งช่อ เอาแค่ช่อเดียวก็พอกินแล้วค่ะ ดกมากเลยอ่ะ โอ้ยอยู่ตับๆก็มีเนี่ย ทำน้ำปลาหวานกินดีกว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยร่วงหมดแล้ว โอ้ย โอ้ยอย่าร่วง อย่าร่วง พอละ นี่ ขออภัยในการ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาต่อในครัวนะคะ วันนี้ป้าส้มจะมาทำน้ำพริกตะลิงปิง หรือยำลูกตะลิงปิงนะคะ จะกินกับปลาทูทอด หรือว่าผักสดอะไรเงี้ย อร่อยมากๆค่ะ พอดีตะลิงปิงบ้านป้าส้มกำลังออกลูกดกเลยนะคะ มาดูเครื่องปรุงคร่าวๆค่ะ วันนี้ป้าส้มใช้ตะลิงปิงสดนะคะ พริกขี้หนู สวนแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็มีกุ้งสดผสมต้มทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็มาผ่าหลังเอาขี้ออกนะคะ น้ำตาลปึกค่ะกะปิดีนะคะน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะไปหั่นของทุกอย่างก่อนนะคะอันนี้คือให้ดูคร่าวๆค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะรสชาติเขาจะออก กลมๆคล้ายๆน้ำพริกกะปิแต่ว่าอร่อยกว่าแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าป้าส้มจะทำยังไงนะคะ ตามเข้าครัวกันเลยค่ะ ตอนนี้ป้าส้มก็สับ ตะลิงปิงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มการยำแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ป้าช่วยนะคะ เอาป้านี้ลงใส่ เอากะปิลงไปนะคะ น้ำปลา น้ำตาล ละลายให้เข้ากันก่อนคนให้เข้ากันก่อนคนน้ำปลากะปิน้ำตาลให้เข้ากันก่อนนะคะ ป้าส้มใช้แค่นี้นะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตอนนี้ก็คนเริ่มได้ที่นะคะถ้าปกติสมัยแต่ก่อนเขาจะใช้มือขยำร่วมกันนะคะแต่ตอนนี้เพื่อสุขอนามัยเราก็ละลายน้ำปลา น้ำตาลกะปิให้เข้ากันก่อน นะคะ เสร็จเราก็จะใส่ลูกตะลิงปิงลงไป ตะลิงปิงสับนะคะสับเส้นเล็กๆอะค่ะ ใส่หอม ใส่พริกหอมกระเทียมลงไปเลยเดี๋ยวเราจะเคล้าแล้วนะคะ จะทำการเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเขาก็จะใช้มือย้ำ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 ก็จะเสร็จเร็วนะคะ แต่ตอนนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วค่ะเชื้อโรคเยอะ คนมาได้ที่แล้วนะคะเราก็จะใส่กุ้งที่เราหั่นไว้ลงไป กุ้งต้มนะคะ คลุกเคล้า รสชาติเขาจะออกเหมือนคล้ายๆน้ำพริกกะปิแต่จะกลมกล่อมกว่านะคะ เราจะใช้ความเปรี้ยวของตะลิงปิง แทนมะนาวนะคะ บรรยายไปก็กลืนน้ำลายไปนะคะเพื่อนๆขออภัยค่ะกลืนน้ำลายดังไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าส้มจะจัดจานให้ดูค่ะนะคะรสชาติของป้าส้มได้ที่แล้วนะคะ สำหรับป้าส้มนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูตอนจัดจานนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ยำลูกตะลิงปิงใส่กุ้งสดนะคะ กินกับผักสดในสวนนี่แหละค่ะ ผักมิกนะคะ ขมิ้นขาวแล้วก็แตงกวาซื้อรสกับข้าวค่ะ แหนมโดยปลาทูทอดนะคะ หน้างอคอหักค่ะ เมนูง่ายๆ ในวันที่ต้องล้างตู้เย็นก่อนขึ้นเชียงใหม่นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ กับข้าว สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบแบบไหนก็ ทำตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่าป้าส้มก็จะแค่บอกคร่าวๆ นอกเหนือจากนั้นก็เพื่อนๆก็ไป adapt ใช้เอาเองนะคะ ว่าชอบแบบไหนก็ปรุงต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ